ทุกบ้านมีศาลพระภูมิ ทุกหมู่บ้านมีต้นไม้ใหญ่ แต่คุณเคยรู้ไหมว่าใต้เงาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ อาจจะมีวิญญาณบางชนิดที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ คอยปกป้องบ้านของคุณจากสิ่งชั่วร้ายอยู่ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานที่ถูกลืมเลือน ตำนานของผีกะลา วิญญาณแห่งต้นไม้ผู้เฝ้ารอคอย และพร้อมจะแสดงตนหากมีใครคิดจะบุกรุก ผีกะลาอาจไม่ได้มาเพื่อหลอกหลอน แต่มาเพื่อเตือนให้เราเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติที่อยู่รายล้อม ตามความเชื่อโบราณ ผีกะลาคือวิญญาณของผู้เฒ่าผู้แก่ที่เสียชีวิต และผูกพันกับพื้นที่นั้นๆ หรือวิญญาณอารักษ์ที่ถูกเชิญมาสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ ศาลพระภูมิ หรือแม้กระทั่งศาลเจ้าเล็กๆ ภายในชุมชน หน้าที่หลักของผีกะลาไม่ใช่การออกไปหลอกหลอนผู้คน แต่เป็นการปกป้องและดูแลรักษาพื้นที่ที่เขาสิงสถิตอยู่ หากมีใครคิดจะเข้ามาทำลาย ตัดต้นไม้ หรือกระทำการอันมิชอบต่อพื้นที่นั้น ผีกะลาก็จะสำแดงตนเพื่อขับไล่ การแสดงตนของผีกะลานั้นแตกต่างจากผีทั่วไป อาจไม่ใช่รูปร่างที่ชัดเจน แต่เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เช่น การทำให้เกิดเสียงแปลกๆ ในยามค่ำคืน การทำให้รู้สึกว่ามีคนเฝ้ามอง หรือแม้กระทั่งทำให้ผู้บุกรุกเกิดอาการเจ็บป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ ตำนานผีกะลาจึงเป็นมากกว่าเรื่องเล่าความเชื่อ แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้คนในอดีตได้เคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และธรรมชาติที่อยู่รายล้อม ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ส่งต่อกันมาเพื่อรักษาความสมดุลของระบบนิเวศในชุมชน ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องผีหรือไม่ แต่ตำนานของผีกะลาได้สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของคนไทยกับธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่รอบตัว ความเชื่อนี้ได้สอนให้เราได้ตระหนักถึงการเคารพต่อสิ่งแวดล้อม และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเข้าใจ ไม่เบียดเบียน และไม่รุกล้ำพื้นที่ของสิ่งที่เรามองไม่เห็น ดังนั้นในครั้งหน้าที่คุณเดินผ่านต้นไม้ใหญ่ หรือศาลพระภูมิที่ดูเงียบสงบ ลองสังเกตให้ดี คุณอาจจะรู้สึกถึงการมีอยู่ของผีกะลา ผู้พิทักษ์แห่งพื้นที่ ที่ยังคงทำหน้าที่ของพวกเขามาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นได้